เชิญมาแวะอุดหนุนก็ได้ครับ จะมาจอดอยู่นี่วันเว้นวันครับ สดใหม่จากต้น
ครับ
กำลังคุยกับเจ้าของ
สวัสดีครับท่านผู้ชมทุกท่านครับพบกับสารพัด Channel เช่นเคยนะครับ วันนี้นะครับสารพัด Channel อยู่ที่ถนนเศรษฐกิจเส้นบางปลาจังหวัดสมุทรสาครนั่นเองนะครับ วันนี้นะครับจะพาท่านผู้ชมไปชมเงาะโรงเรียนนะครับ25 4โล100นะครับท่านผู้ชมวันนี้นะครับสดๆนะครับเพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลาก่อนรับชมคลิปวิดีโอฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดกระดิ่งเพื่อเป็นกำลังใจให้กับสารพัด Channel ไว้ด้วยนะครับ ไปท่านผู้ชม ไปดูกันเลยครับ เจ๊สวัสดีครับ
จ้าสวัสดีค่ะ
เป็นไงเจ๊วันนี้4โล100คือเงาะตอนนี้ราคามันมีลงมีขึ้นใช่ไหมครับ
ใช่ใช่ตอนนี้ขึ้นแล้ว
ตอนนี้ขึ้นแล้ว
ตอนนี้ออกจากสวน22
ตอนนี้ออกจากสวน22
23 22 23
พี่มาเอากำไร2 บาท3 บาทนี่เหมือนเดิม เงาะนี่มันมีน้ำหนักลดไหมครับพี่
มีแหละ
มีแต่
แห้งมันแห้ง
อ๋อถ้า
เพราะว่าตอนเก็บมันต้องสปริงน้ำใช่ไหม
แล้วก็ แต่ว่าเอามาเยอะๆอย่างเงี้ยคือวันหนึ่งต้องขายให้หมดใช่ไหมครับ
ก็ถ้าวันนี้ไม่หมดก็เหลือถ้าเหลือก็เหลือไม่เยอะเหลือประมาณ 100 โลประมาณนั้น
อ๋อ อ๋อก็คือเหลือเศษๆมัน
ใช่ใช่ใช่
ขายดีมากนะครับท่านผู้ชมครับมีโอกาสนะครับอย่าลืมนะครับถนน เศรษฐกิจนะครับเส้นบางปลาจังหวัดสมุทรสาครนะครับท่านผู้ชมเงาะโรงเรียนเจ๊น้ำนะครับ เฮียหน่อยผลไม้ซิ่งนะครับชิมได้เลยนะครับท่านผู้ชมครับ ราคาเงาะโรงเรียนวันนี้นะครับข้างถนนนะครับ ร้านริมทางนะครับท่านผู้ชมโลละ25 4โล100นะครับ ตอนนี้เฮียหน่อยก็กำลังเช็คราคาเงาะอยู่นะครับ <laughs> ราคาขึ้นลงทุกวัน นะครับแปรผันอยู่ตลอดเวลา
สู้ไม่ไหวราคา <laughs> วันนี้
ตอนนี้สู้ไม่ไหวแล้วใช่ไหม
ต้องพักแป๊บนึงมันยังเขียวอยู่ครับ
ครับ ก็ค่าน้ำมันไปกลับจันทบุรีนี่
พันกว่าบาท1,200ค่าทางด่วนด้วยเบ็ดเสร็จแล้วกินก็อยู่ประมาณสัก 2,000กินด้วยอะไรด้วย
1,500 2,000 ไปกลับด้วยเรียบร้อย
อย่างเรียบร้อย
มาบวกกิโลละ3 บาท
โอ้
2 ตัน 3ก็ตีไปว่า น้ำหนักลด
มันจะมี เราจะเอาพวกมังคุดเอาอะไรมาด้วย
อ๋อมีมังคุดมีอะไรมาด้วย
มังคุดผมจะ ใส่บนหัวนี่มา
อ๋อ
ในแคปด้วย
ตอนนี้หน้ามังคุดออกยัง
ออกแล้วครับ
ออกแล้วแต่
ราคาเริ่มลงมาหน่อยแล้วขยับ ส่งนอกก็อยู่80
อ๋อ
บาทตอนนี้
ต่อกิโล ราคานอกนะ
จากราคา200กว่าลงเหลือ80มังคุดดำก็จะอยู่ประมาณตอนนี้นะก็อยู่ประมาณถ้าราคาขายท้องตลาดก็น่าจะ60ตอนนี้
ตอนนี้นะ
50 60พอรับจากสวน40 45
ก็ประมาณนี้
ใช่
ก็ราคาคือบอกเทคนิคท่านผู้ชมหน่อยถ้าอยากจะขายเงาะเนี่ยครับ
มันต้อง
ต้องทำยังไงบ้างครับ
ถ้า หลักได้ของสวยเราก็ต้อง เจาะสวนอย่างเดียวครับ
อยากได้ของสวยต้องเจาะสวน
เข้าสวนอย่างเดียว
เข้าสวนอย่างเดียว
ผมเข้าสวนส่วนมากผมจะเน้นเข้าสวนนะ
ทุนหนาหน่อย
ก็
<laughs>
ไม่หนาเข้าสวนมันจะได้ของดีของสวยของสด
อ๋ออย่างนี้นะครับต้องดูให้เป็นด้วย
ใช่ ใช่
ขอบคุณมากๆครับ เพิ่งมาเมื่อคืนใช่ไหมครับเนี่ย2 ตันกว่าน่าจะเต็มคันรถนะครับท่านผู้ชมครับตอนนี้เหลืออยู่ประมาณครึ่งคันผลไม้ริมทางนะครับมีลูกค้านะครับจอดแวะ ตลอดเลยนะครับ ครับท่านผู้ชมก็2วันที่แล้วนะครับที่เราไปถ่ายทำคลิปนี้นะครับ25 บาท4โลร้อยนะครับเงาะโรงเรียนจันทบุรีร้านเจ๊น้ำนะครับท่านผู้ชมก็ ไม่จำเป็นแล้วนะครับต้องวิ่งไปจันทบุรีเพื่อจะไปกินเงาะโรงเรียนจันทบุรีนะครับที่นี่ ถูกพอๆกับสวนเลยครับท่านผู้ชมครับมีโอกาสนะครับอย่าลืมนะครับ แวะมาชิมแวะมาอุดหนุนได้นะครับท่านผู้ชมครับ
หวาน
ตอนนี้เฮียหน่อยก็กำลังเช็คราคาขึ้นลงทุกวัน นะครับแปรผันอยู่ตลอดเวลาครับพี่เมื่อคืนนี้พี่วิ่งไป22ใช่ไหม
ใช่
ที่สวน
วันนี้ขึ้นมาอีกแล้ว23 24แล้วตอนนี้
23 24แล้วนะครับท่านผู้ชมนะครับณเวลานี้นะครับท่านผู้ชม
ไม่ต้องไปถึงสวน
ไม่ต้องไปถึงสวนแล้วครับ25 บาท เราเอามาถูกเราขายถูก
ใช่เราเน้นจำนวน
ครับ
เน้นปริมาณนะ
เมื่อคืนไปวิ่งมากี่ตันพี่
เมื่อวานนี้มา2 ตันฝ่า
2 ตัน 7 2 ตัน
2 ตัน 3
3 2 ตัน
ใช่ครับ
3เอามาบวกเก็บมานู่นกิโลละ22 เอามาบวก3
ใช่
บาทเหมือนเดิม
ใช่เราไม่คิดอะไร
วันนี้ก็หมดแล้วครับบ่ายเนี่ยไม่น่าจะถึง5 โมงก็หมดแล้วครับท่านผู้ชมครับเหลืออยู่แค่ไม่ถึงคันรถนะครับตอนนี้นะครับ25 4 โล 100นะครับท่านผู้ชมราคาเงาะวันนี้นะครับแล้วที่สวนนะครับขยับขึ้นมา23 24แล้วนะครับ โอ้โหสุดยอดมาก นะครับท่านผู้ชมอันนี้คือ พ่อค้าพี่ขายมากี่ปีแล้วครับเฮียหน่อย
6-7 ปีแล้วครับตรงนี้
6-7 ปีแล้วนะครับ
อยู่ตรงนี้ครับ
คือวิ่งหน้าเงาะก็เอาเงาะมา
ใช่แล้วเดี๋ยว จะประมาณสัก20วันที่20นี้จะมีแก้วมังกรมาลง
ประมาณวันที่20ก็เป็นหน้า
แก้วมังกรภูเรือ
อ๋อ
ของภูเรือเลย
พี่วิ่งไปนู่นเหรอ
ใช่วิ่งจากนู่นมาขายนี่เลย
โอ้โหครับท่านผู้ชมเดี๋ยวคลิปหน้าเราจะมาดูแก้วมังกรกันนะครับ วันที่เท่าไหร่นะครับเฮีย
ประมาณวันที่20เนี่ย
20 เดือนนี้นะ
คลิปจะถึงใช่
โอเคเลยครับ เดี๋ยวเราจะมาติดตามแก้วมังกรกันต่อนะครับ
นะคาราบาว
สุดยอดมากครับท่านผู้ชมต้องเช็คต้องดูราคาอยู่ตลอดเวลานะครับ
ผมจะ
อ๋อมีกลุ่มสวนมีอะไร
ป้าเนี่ยผมเนี่ยเวลาผมนั่นทุกครั้งผมจะไลฟ์สดทุกทีว่าเราเข้าไป เดี๋ยวเขาดูแล้วมันจะอันนี้สวนลองกอง
ลองกองพี่เล่นยังปีนี้
ยังครับลองกองราคาแรงมาก
อ๋อราคาแรงก็เล่นไม่ได้
เนี่ยผมก็จะบอกว่าเวลานั้นอ่ะ
ครับ
เขาจะสปริงเกอร์น้ำอยู่ตลอดเวลา เพื่อให้เงาะ
มัน
สอยลงมาแล้วเงาะมันก็จะสดอยู่ตลอดเวลาเนี้ย
อ๋อมันมีเทคนิค
ใช่ถ้าบางคนสอยลงมาแล้วปล่อยแล้วก็มารดน้ำที่หลังเนี้ย
เรียบร้อย
ผลมันจะไม่นี่ทันที
ผิวจะช้ำเลย
ใช่เนี่ย
มันจะเป็นอย่างนี้
อันนี้เงาะดี
ความรู้แน่นๆนะครับท่านผู้ชมครับ
เนี่ยจะสปริงเกอร์น้ำอยู่ตลอดเวลาที่โคนต้น
ครับ อ๋อ
และยิ่งเงาะต้นเตี้ยแบบเงี้ยสาวๆอย่างเงี้ยนะ
ครับ
มันจะไม่ช้ำมาก การหาสวนก็ต้องหาเงาะต้นเตี้ยถ้าต้นสูงๆมากๆหล่นมาก็จะช้ำเลย
มันก็จะช้ำ
ใช่จะอยู่ได้ไม่นาน
อ๋อสุดยอดมากครับท่านผู้ชมครับ นี่แหละครับคือวิธีและเทคนิคในการเป็นพ่อค้าเงาะพ่อค้าผลไม้ นะครับ สุดยอดมากวิ่งจากนี่ไปจันทบุรีกี่ชั่วโมงพี่
ผมออกจากนี่ประมาณ ตี 5กว่าไปถึงนู่น9 โมง
ก็4-5 ชั่วโมง6 ชั่วโมง
ประมาณนั้นก็ เร็วบ้างช้าบ้าง
ก็ออกจากนู่นมาก็บ่าย
ถ้าแก้วมังกรผมจะใส่รถมาขนาดนี้นะเนี่ย
โอ้โห เดี๋ยวคลิปต่อไปนะครับท่านผู้ชมครับเราจะมาติดตามแก้วมังกรกันนะครับ
เร็วหน่อยผลไม้ซิ่ง
อันนี้มาจากภูเรือเลยใช่ไหม
ใช่ภูเรือเลยโดยตรงเลย
สุดยอดมาก
ตัดสดๆเหมือนกัน
ได้
<laughs>
ขอบคุณมากครับ เอาละครับท่านผู้ชมครับคลิปต่อไปนะครับ เราจะพาท่านผู้ชมไปชิมอะไรนะครับ ถูกแล้วอร่อยร้านข้างถนนแต่รสชาติอินเตอร์นะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดกระดิ่งเพื่อเป็นกำลังใจให้เราด้วยนะครับ ม้าวิ่งชนะลาแต่ลาไม่เคยแพ้หมา เพราะว่าลาไปก่อนเจอกันคลิปหน้าสำหรับคลิปนี้ สวัสดีครับ